จบปัญหาขายไม่ออกไม่มีเงินซ่อมห้องนะคะ หลายคนเป็นแบบนี้เลยคืออยากจะขายคอนโดนะ แต่ว่ามันขายยากขายไม่ออกสักทีนึง แล้วเราหันมาดูสภาพห้องเราก็คือมันโทรมมากนั่นแหละ แต่จะทำยังไงอะไม่มีเงินซ่อมห้องนะคะ รู้ทั้งรู้ว่าห้องโทรมๆเนี่ยมันขายยากนะอ่ะจะบอกว่าไม่ใช่แค่มันไม่สวยนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะว่าคนซื้อเขากู้ซื้อ แล้วถ้าเขากู้โดยที่ห้องมันโทรมๆแบบเนี้ย คือเขาไม่มีเงินส่วนตัวเงินเก็บอะที่จะเอามาควักจ่ายค่าซ่อมอ่ะวิธีที่ดีที่สุดสำหรับคนกู้ซื้อคืออะไร คือซื้อบ้านที่พร้อมอยู่ห้องที่พร้อมอยู่อ่ะห้องนั้นต้องไม่ซ่อมเข้าไปได้เลย เพราะวงเงินทั้งหมดมันจะไปอยู่ในวงเงินกู้ จริงไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราเป็นผู้ขายนะ เราต้องเข้าใจหัวอกคนซื้อด้วยอ่าแต่ <laughs> ไอหัวอกหัวหัวอกคนขายอย่างเราอะทำยังไงดี ก็เงินมันไม่มีนะ คราวนี้แม่พลอยเลยมี solution มาให้อ่าเป็นวิธีที่ง่ายมากๆ และหลายคนลืมคิดถึงมัน นั่นก็คือการปล่อยเช่าระยะสั้นค่ะอ่ะการปล่อยเช่าระยะสั้น ดียังไง หลายคนกังวลมากเลยก็ขายไปด้วยอ่ะแล้วทำยังไงจะมาปล่อยเช่าเดี๋ยวห้องมันก็โทรมไปกว่าเดิม แล้วก็ยังยิ่งขายยากใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำถูกวิธีนะ ปัญหานี้จะหมดไป มาดูก่อนว่าใครที่เขาจะมาเช่าเรา คนที่มาเช่าเรานะ ไม่ใช่คนเกลียวกราดที่ไหน เป็นคนที่คือเขาอ่ะมีจุดประสงค์ในการที่ทำไมเขาต้องมาพักช่วงสั้นๆ กลุ่มที่หนึ่งคือพวก expat ค่ะ พวกนี้เนี่ยเขาจะอยู่ประเทศนั้นทีประเทศนี้ทีนะคะ อยู่ตาม contract ของบริษัท บางทีเนี่ยเขามีหน้าที่ที่จะเวียนไป rotate ประเทศต่างๆ สาม เดือน สี่ เดือน หก เดือนเป็นต้น ดังนั้นเขาไม่มีทางที่จะเช่าระยะยาว หนึ่ง ปีแน่ๆ และพวกนี้นะคะ มีใบอนุญาตทำงาน มี work permit และบริษัทจ่ายเงินให้ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะอ่ะกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่เป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาพบแพทย์ จะบอกนะว่าประเทศไทยเนี่ยคือเป็นเรียกว่าเป็นจุดที่เขาวิ่งเข้ามาหากันนะ ไม่ว่าจะเป็นชาวอาหรับ เป็นชาวจีน หรือเป็นชาวยุโรปอเมริกันเอง มาหาหมอที่เมืองไทยเยอะเพราะหมอไทยเก่งนะคะ แถมไม่แพงด้วยนะ หลายอย่างมากเลยทั้งการผ่าตัดการศัลยกรรม หรือว่าการ wellness care อย่าง anti-aging center บางคอร์สเนี่ยเขาต้องมาอยู่ระยะเวลายาวเป็นเดือนนะคะอ่าหรือว่าคนมาทำกิฟต์คนมาทำกิฟต์กับหมอไทยก็เยอะมากนะคะ อืม ถึงขนาดเอเจนซี่ที่เขาทำกิฟต์เนี่ยเขา ซื้อห้องเอาไว้เพื่อให้ลูกค้าเขาเนี่ยมาหมุนเวียนอยู่เลยทีเดียวนะอ่ะ กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สามก็คือคนไทยนี่แหละ แต่เป็นคนไทยที่เขายังไม่พร้อมจะอยู่ยาวเป็นปี เช่น เขาเพิ่งจะมาฝึกงาน อาจจะมาติวสอบนะคะ ติวสอบนี่มีทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะ บางคนเนี่ยมาเรียนภาษา อ่า ก็จะอยู่แค่ระยะสั้นๆนะคะ เด็กไทยอย่างเด็กที่จะมาเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยมาสอบแกดอย่างเงี้ยนะคะ โห การที่เขาจะมาเข้าสนามสอบนะ มันจะต้องมาบ่อยๆ บ่อยมากซะจนถ้าเกิดว่าเดินทางมาจากต่างจังหวัดเนี่ย สัปดาห์ละ สองสาม ครั้งมันไม่ไหวนะ เขาก็จำเป็นที่จะต้องเช่าห้องอยู่ แต่ถ้าให้เช่าโรงแรมรายวันมันก็อาจจะไม่สะดวกนะ ทั้งเรื่องของราคามันแพงเกินไป และเรื่องของการที่เขาจะต้องโหขนย้ายของบ่อยๆตลอดเวลา การที่เขาเช่าห้องยาวๆไปเลย มันก็จะสะดวกสบายกว่า แบบนี้นะคะ มีกลุ่มลูกค้าที่ต้องการเช่าระยะสั้นและเป็นคนที่ มีเป้าหมายชัดเจน อ่ะ ไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ อ่ะ แล้วคนกลุ่มนี้จะมาช่วยเราได้ยังไงในฐานะคนอยากขายห้อง ก็คือเขาอ่ะอยู่สั้นอยู่แล้ว เราไม่ติดสัญญายาว เวลาที่เขาจะย้ายออก อ่ะ เราก็ให้เขาย้ายออกได้ง่ายมาก เพราะว่ามันไม่ติดสัญญาเนาะ อ่า แต่ถึงแม้จะติดสัญญานะคะ เราสามารถทำเนื้อหาในสัญญาว่าเราต้องการขายพร้อมผู้เช่าไปด้วย คนที่จะมาซื้อต่อ เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาต้องรอนานมาก อืม เพราะว่ายังไงซะเงินค่าเช่าเนี่ย เจ้าของใหม่ก็เก็บไปเป็นรายได้ อ่า แต่อีกไม่นานเขาก็เข้ามาอยู่เองได้ แบบนี้คือ win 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 หมดเลยทุกฝ่าย จริงไหมคะ และถามว่าคุณ จะต้องเตรียมตัวยังไง แค่ว่าห้องของคุณ คุณต้องพร้อม อ่ะ อันนี้อาจจะติดนิดนึงตรงที่คนที่ไม่มีเงินเก็บเลย ไม่มีเงินที่จะมาซ่อมห้องเลย อาจจะติดนิดนึงนะคะ แต่แนะนำว่าการที่คุณจะปล่อยเช่าหรือขายได้ยังไงคุณต้องลงทุนอยู่แล้ว แต่คุณจะเอาทุนคืนจากที่ไหนล่ะ อืม ถ้าเกิดว่าคุณนะ ลงทุนรีโนเวทแล้วขายออกไปเลย เงินส่วนนั้นน่ะ มันถูกแทรกอยู่ใน เงินที่คุณขายอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยเช่าระยะสั้นไปด้วย เท่ากับว่าคุณน่ะ เหมือนหารายได้อะ แทนที่จะจ่ายเองใช่ไหม เอาเงินค่าเช่าที่คุณจะได้มาเนี่ยน่ะ มาเป็นเงินซ่อมห้องนะคะ โอ้โห เนี่ย มัน มันเหมือนกับมีคนมาช่วยซ่อมห้องฟรี และแถมห้องก็ไม่โทรมด้วย เพราะว่าคุณก็รู้ว่าบ้านหรือห้องที่เราปิดตาย เราไม่มีคนอยู่ ไม่มีการอากาศถ่ายเท หรือบางทีน้ำหยดรั่วไหลพื้นพังทั้งห้อง อันนี้คือเสียหายยิ่งกว่านะคะ ยิ่งกว่ามีคนมาเช่าอยู่อีกนะ แล้วการที่ผู้เช่าเขามาอยู่ในระยะสั้นๆเนี่ย อะไรที่เสียหายเล็กๆน้อยๆ เราก็สามารถหักจากเงิน deposit เงินประกันของผู้เช่าได้อีกด้วย มัน win ทั้งหมดเลยนะคะอ่ะก็เลยอยากจะฝากไอเดียดีๆไว้สำหรับคนที่กำลังขายห้องและขายไม่ออกสักทีและไม่มีเงินซ่อมห้องด้วยนะคะลองวิธีนี้ดูค่ะและใครที่จะช่วยคุณได้แน่นอนค่ะแม่พลอยนะคะ <laughs> แม่พลอยพ่อโจอี้ยินดีให้บริการค่ะให้คำปรึกษานะคะไปดูห้องให้ฟรีๆก่อนเลยว่าควรจะต้องทำหรือไม่ต้องทำอะไรบ้างไม่จำเป็นจะต้องโหทำห้องให้หรูหราทำแค่พอที่จำเป็นจะต้องใช้นะคะเดี๋ยวเรา consult ให้ว่าคุณต้องทำอะไรและใช้เงินแค่ไหนนะแล้วเราหาช่างให้เราคุมช่างให้เราซื้อของให้เราหาผู้เช่าให้รายงานตมให้ในกรณีต่างชาตินะคะสุดท้ายทำเรื่องของการซื้อขายพาโอนขนย้ายเสร็จสรรพจบครบวงจรที่เราที่เดียวเลยนะคะใครติดปัญหาอยากปรึกษาปรึกษาฟรีกริ้งกรังมาได้เลยที่ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ เก้า แปด เก้า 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 เบอร์พ่อโจอี้นะคะหรือว่าเบอร์แม่พลอยเองถ้าอยากคุยกับดิฉันค่ะก็ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ค่ะหรือว่าใครนะอยากจะพิมพ์เข้ามาถามก่อนยังไม่มีเวลาโทรคุยก็ ไลน์ at property selected นะคะ at sign แล้วก็ property selected เติม ed ด้วยนะคะอ่ะทักกันมาได้เลยค่ะรับรองได้ว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอบแน่นอนและคนที่จะวิ่งแจ้นไปหาคุณเป็นคนแรกนั่นก็คือสามีของดิฉันพ่อโจอี้นะคะอ่ะเราทำงานกันเป็นทีมนะคะเราอยู่ที่นี่กันเป็นบ้านนะคะที่ เอ ดี โอ Daily ค่ะ